มาต่อกันที่เรื่องของสภาพอากาศนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือสถานการณ์ฝนหนักตอนนี้เริ่มที่จะคลี่คลายลงนะครับแต่ภาคอื่นๆร่องฝนเนี่ยยังผนึกกำลังกันกับลมมรสุมนะทำให้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยนะครับภาคใต้เนี่ยก็มีทั้งฝั่งอันดามันเป็นพิเศษนะครับไปตรวจสอบสภาพอากาศกับสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ฝนหนักในช่วงนี้นะคะ ยังเป็นร่องมรสุมค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักตัวร่องมรสุมกันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนหนัก น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ตัวร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเขตร้อนใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรค่ะ และจะมีการเลื่อนขึ้นลงตามแนวโคจรของดวงอาทิตย์นะคะ โดยจะล้าหลังประมาณ 1-2 เดือนค่ะ เป็นบริเวณที่มีเมฆมากแล้วก็ฝนตกอย่างหนาแน่น เมื่อร่องนี้นะคะ ประจำอยู่ที่ใดหรือผ่านที่ไหนนะคะ ก็จะทำให้ที่นั่นค่ะ ฝนตกเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง อากาศบริเวณนั้นจะยกตัวลอยสูงขึ้น ขยายตัวกลายเป็นเมฆฝน บริเวณร่องมรสุมนี้นะคะ จึงมักมีเมฆมากแล้วก็มีฝนตกในประเทศไทยร่องมรสุมก็เกิดจากการปะทะกันของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มีผลทำให้เกิดฝนตกเป็นบริเวณกว้าง ถ้าแนวชนของร่องมรสุมนะคะ ทั้งสองชนกันยิ่งแคบเท่าไหร่นะคะ ก็จะเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองได้ง่ายขึ้น และถ้าเกิดร่องมรสุมนาน ก็จะส่งผลให้เกิดฝนตกนานทำให้เกิดน้ำท่วมได้เช่นกันค่ะ แนวร่องมรสุมจะอยู่ในทิศตะวันตกนะคะ พาดผ่านไปทางทิศตะวันออกค่ะ ซึ่งตอนนี้ร่องมรสุมยังพัดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมยังมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ส่งผลให้ภาคเหนือยังมีฝนเยอะตกได้ถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนหนักได้ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่เดียวค่ะที่ฝนน้อยลงตกได้ 30% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ส่วนที่ภาคกลางยังมีฝนตกได้ต่อเนื่อง 60% ของพื้นที่ มีฝนหนักที่กาญจนบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี และสระบุรีได้ ส่วนกรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝน 60% ของพื้นที่เช่นกันภาคตะวันออกยังต้องระวังเป็นพิเศษมีฝน 70% ของพื้นที่ เป็นฝนหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ของนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 70% ของพื้นที่ เป็นฝนหนักที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนมากที่สุดค่ะ ตกได้ 80% ของพื้นที่ มีฝนหนักถึงหนักมากระวังกันเป็นพิเศษที่ระนอง พังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง ทะเลภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ